สวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับผมกับรายการ TRZ tv นะครับวันนี้ก็อยู่ช่วง
Una cartica que yo guardo donde te escribí, que te sueño y que te quiero tanto, que hace rato está mi corazón latiendo por ti, latiendo por ti.
นะครับผมห่างหายกันไปนานกับช่วงนี้นะครับ Dota Reviwe วันนี้ก็จะมารีวิวตัวละครที่มีชื่อว่า juggernaut juggernaut skill skill ต้นไม้ของเขามีอะไรกันบ้างนั้นเชิญรับชมมารับฟังกันได้เลยครับผมเออเรื่องพูดป้อนตัวละครได้นะครับผมก็เชิญรับฟังกันเลยครับผม ยาเนโรหรือ juggernaut เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่วาวคอมพิวเตอร์ยังไม่เปิดเผยหน้าตาของเขานะผมอยากรู้หน้าตาเขาว่าเป็นยังไงนะครับมีเสียงเรียกกันว่าหน้ากากนั้นนะครับเป็นหน้ากากที่หล่อเหลาหรือว่าหน้ากากที่ ไม่ค่อยหล่อเท่าไหร่ นะครับผมเขาถูกไล่ออกมาจากเกาะที่เขาอยู่นะครับผมเกาะเผ่าหน้ากากแต่การไล่ในครั้งนี้นะครับทำให้เขานั้นรอดตายจากการเกาะถล่มเพราะว่าฝั่งศัตรูนั้นนะครับใช้เวทมนต์แห่งความแค้นไล่ใส่เกาะนะครับผมเกาะก็บูม what the fuck นะครับผมแตกกันเลย นะทำให้เขานั้นต้องรับภาระสืบทอดประเพณีของเกาะนะครับผมนั่นคือพิธีกรรมและเพลงดาบของเขานะครับผมเขามันฝึกซ้อมมีทุกวันและทำเพลงดาบแบบใหม่ขึ้นมาในหลากหลายมากมายนะทำให้เขาเก่งกาจนะครับผม แม้ว่าเป็นฮีโร่ที่สูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเป็นสองครั้งสองคราวนะครับแต่เขาก็ต้องเก็บชัยชนะในสนามรบมาให้จงได้ครับเพื่อที่จะเป็นสีแห่งเกาะของเขานะครับและเขาจะสร้างเกาะขึ้นมาในเร็วๆนี้ครับนอกทะเลไปแล้วไม่ใช่วันพีนะเว้ย โอเคครับกลับมาจากการรีวิวตัวละครเมื่อกี้นะครับผมนี่ก็จะมารีวิว skill skill ต้นไม้เป็นตัวละครกันนะครับผม item มันเยอะอย่างนี้ไม่ต้องอะไรครับผมเตรียม item มาสำหรับการรีวิวโดยเฉพาะนะครับผม ปูชนตัวหนึ่งน่ารักนะครับผม ก็ skill ที่หนึ่งนะครับไม่ต้องพูดว่าทำเพลงเนี่ยมากมายครับชื่อว่า Blade Fury นะครับผม skill นี้นะครับจะทำการหมุนนะครับจะหมุนไปรอบตัวจะทำความเสียหายศัตรูโดยเป็นวงนะครับผม นะครับ ก็ skill นี้นะครับเวลาหมุนเราก็สามารถฟันได้นะครับก็จะปิด cri ด้วย นะครับผมก็ item ก็สามารถใช้กับ skill นี้ได้นะครับผม อันแรกนะครับผมเป็นดาบ stun นะครับอันที่สองคือ ดาบมด mana ที่สามคือ ค้อนสายฟ้านะครับผมผมเรียกอย่างเงี้ยง่ายดีนะครับเพราะภาษาอังกฤษไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ นะครับผม ก็สมมติถ้าเราใช้เพราะเรากดตีจะมีโอกาสชิ่งสายฟ้าครับโอกาสลด mana แล้วก็โอกาส ช็อตนะผม mana จะลดเห็นไหมครับผมแล้วก็เวลา stun ก็มี stun นะครับ อืม นะครับผมมาดู skill ต่อไป skill ต่อไปนะครับชื่อว่า Healing Ward นะครับผม skill นี้นะครับผมเมื่อ juggernaut เลือดน้อยนะครับขอลดเลือดแป๊บหนึ่ง ผมขอตัดภาพไปตอนเลือดเสร็จก็แล้วกัน โอเคนะครับผมขับมาแล้วนะครับผมตอนนี้เลือดผมเหลือสี่ร้อยแล้วฮิวหนึ่งบาทก็คือว่านี่นะครับผมปักไว้ว่าจะฮิวเลือดเราแล้วก็ฮีโร่เราฝั่งเราอยู่ในวงเนี้ยก็จะฮิวเยอะกูตาม ค่าเลือดของเรานะครับค่าพลังชีวิตสูงสุดของเรานะครับผมต่อวินะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ มีแค่นี้แหละวาด นะครับผมผมซื้ออาคาน่าเอ้ยอินเวอร์เทลมาเป็นวาดแมวตลาดนะครับผม วาดมันก็จะมีเวลาหมดอายุนะครับคือเวลาของวาดอยู่ได้ก็คือยี่สิบห้าวินาทีครับ skill ต่อไปนะครับก็คือ Break Dance นะครับผม skill นี้เราต้องกระดกลิ้นนะครับ Dance ไม่มีตัว S ก็อย่ากระดกนะครับผมก็อย่าตัว S นะครับผม skill นี้จะกระดกเวลาฟันฮีโร่นะครับจะมีคลิกติดบนหัวนะครับผมจะมีสี นะครับ เขียนสองร้อย สองร้อยอยู่คลิจะเป็น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนถาวร ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม สองร้อยเปอร์เซ็นต์ คือคูณสองครับผม damage เราคูณสองโอกาสติดคือยี่สิบถึงยี่สิบห้าถึงยี่สิบถึงสามสิบห้า นะครับ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีการเคลื่อนที่เป็นสองร้อยสิบ สองร้อยอะไรไม่มีนะครับผมไม่ว่าจะ ออกกันนั่งเยอะแยะก็ตาม เมื่อผมจะเพิ่มความสามารถนะครับเพิ่มเพิ่มเยอะๆผมก็ไม่มีทางนะครับ แล้วก็ skill ต่อไปนะครับผมคือ skill ultimate ที่ชื่อว่า Oni Slash นะครับผม skill นี้นะครับผมมาคู่กับกระทาฟ้าได้ยิ่งดีนะครับหรือ Aghanim Scepter นะครับผม จะทำการเพิ่มระยะการเพิ่มทีเพิ่มการฟันนะครับผมจากปกติสามนะครับเวลหนึ่ง สามเวลสอง หกนะครับเวลสาม เก้าเป็นเวลหนึ่ง หกเวลสอง เก้าเวลสามสิบสองนะครับผม ก็เวลาฟันก็จะมี damage สองร้อยถึงสองร้อยยี่สิบห้านะครับแล้วก็จะมีการติดคีแล้วก็ติด item ต่างๆได้นะครับผม การฟันก็จะเป็นแบบนี้ครับ นะครับก็เวลาการฟันสิบสองที ผมก็ไม่นับหรอกครับ อ่านะครับผมก็ rampage มันก็ไม่ขึ้นนะครับผมไม่รู้ผมเป็นไรนะครับคอมผมคอมใครเป็นก็เมนไว้ด้านล่างนี้ได้นะครับหรือว่าวิธีการแก้ก็เมนไว้ด้านล่างนี้ได้นะครับ skill ต้นไม้ครับผมตัวนี้ก็จะมี skill เวลสิบนะครับคือทางด้านซ้ายพลังโจมตีบวกยี่สิบนะครับทางด้านขวาจะเป็นพลังชีวิตบวกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับผมถ้าเป็นผมเล่นนะ เอาพลังโจมตีครับ ถ้าถ้าใครอยากได้เลือดเยอะก็พลังชีวิตนะครับผมเวลสิบห้านะครับผม ทางด้านซ้ายนะครับผมจะเป็นเกราะบวกเจ็ดนะครับด้านขวาเป็นความเร็วในการโจมตีบวกยี่สิบนะครับแนะนำเป็นพลังความเร็วในการโจมตีนะครับเพราะเกราะ ไงซัก AGI นะครับเวลเพิ่มได้ AGI เพิ่มมันเยอะก็ได้เกราะเยอะนะครับผม เวลยี่สิบนะครับผม ค่าฐานะบวกแปดด้านซ้ายครับกับด้านขวาคือความเร็วในการเคลื่อนที่ ค่าฐานะบวกแปดก็คือ strength บวกแปด intelligence บวกแปด AGI บวกแปด ก็จะเพิ่มเลือดนะครับเพิ่ม mana เพิ่มการรีเลือดเพิ่มความแรง skill นะครับเพิ่มเกราะเพิ่มแรงต่าง mana มากมายนะครับผม แต่แล้วก็ทางด้านขวาจะเป็นว่าเกิดการเคลื่อนที่นะครับจากสามร้อยก็เป็นสามร้อยยี่สิบนะครับผมผมว่าผมไม่ค่อยอัพอันนี้ผมจะอัพเป็นอันนี้มากกว่าผมชอบวิ่งเร็วๆเป็นสายตบตบตีนะครับผม ก็เวลยี่สิบห้าครับจะมีความเสียหาย Blade Fury นะครับบวกร้อยเจ็ดสิบห้าครับกับ AGI ยี่สิบห้าบวกยี่สิบสิไม่ยี่สิบห้าเป็นผมเลือกอะไรเหรอผมเลือกสองอย่างเนี่ยครับผมเลือกอันไหนก็ได้ครับถ้า ถ้าสถานการณ์ที่ผมชอบไล่ฟันนะผมจะเอา AGI นะครับถ้าเป็นสถานการณ์ที่ มันมีตัวใช้เวทมนต์กับเราเยอะนะครับแล้วถ้าเราตายง่ายๆก็เป็น นี่กว่า Blade Fury เพราะ Blade Fury มันจะกันเวทถาวรร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมเราจะไม่สามารถใช้ skill ได้ผมลืมบอกไป ไอเทมที่ผมออกนะครับไอเทมก็อย่างแรกเลยรองเท้าม่วงนะครับผม อันนี้ออกมาก่อนผมชุบออกมาก่อนครับแล้วก็อันต่อไปก็จะเป็นดาบรถมานาไอแสงแอนยาชะนะครับผมแสงนี่อันที่สาม แต่ว่าผมจะออกดาบรถมานาก่อนนะครับผม นะครับผมดาบรถมานา คืออันนี้ โอ้ผมลืมออกมาครับผม อันที่สามว่าผมจะออกเป็น แมนต้า อ่าอันที่สี่อันเอาใหม่นะผมเรียงให้นะ เอาแรกเป็นรองเท้าม่วงอันที่สองเป็นรถมานาอันที่สามเป็นดาบสตาร์นะอันที่สี่เป็นแมนต้าหรือแซงแอนยาชะนะครับผมอันที่ห้าเป็นแมนต้าอันที่หกนี่แบตเทิลฟูรี่ครับผม หรือบางครั้งผมอาจจะออกเป็นคอสายฟ้า แทน นี่ก็ได้แมนต้าตอนนี้ผมชอบใช้แมนต้านะครับผม หรือว่าผมอาจจะออกเป็นเรเดียนแทนแมนต้านะครับผมหรือว่าเอาอะไรเปลี่ยนก็ได้แต่ผมต้องมีดาบมานาถ้าไม่มีผมอยู่ไม่ได้ไม่ชนะสักทีนะเพราะมีก็จะดีกว่านะผม ก็ จบกันไปแล้วครับคลิปนี้ถ้าถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผม ใครแก้แรมเพย์เมื่อกี้ได้เมนมาด้านล่างครับผม ใครแรมเพย์ไม่ขึ้นครับกดไลค์กด subscribe ครับแล้วคุณจะหายครับผม ถ้าผมกดแล้วมันไม่ได้ครับผมกด sub ไปหลายรอบไม่ได้นะครับผม ก็ถ้าฟังวิธีแก้ก็บอกเมนไว้ด้านล่างได้กันขอบคุณนะครับผมก็ครับขอบคุณที่รับชมคลิปมาจนจบนะไม่ว่าจะพูดติดติดขัดมากนะครับผมพูดเร็วเกินไปนะครับก็ขอโทษด้วยนะครับผมก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ